สวัสดีค่ะ เพื่อนๆใน Facebook แล้วก็เรียวนะคะเพื่อนๆ มาดามแซ่บเวอร์เข้าครัวแล้วนะคะ มะลิจันทร์ลันลานะคะ วันนี้ทำอะไรกินเอ่ยทายดูสิ ทำอะไรเอ่ย ชอบเข้าป่านะคะ เก็บเห็ดนะคะ เก็บเห็ดแล้วก็แกงนะคะ แกงนะคะเพื่อนๆ แกงเห็ดนะคะ บอกไว้ก่อน ชอบเข้าป่านะคะ อยากเข้าไหมคะ แอนแอนแอนอยากเข้าป่ากับมาดามไหมคะ ผักอีตูเยอะๆนะคะ แกงเห็ดร่วมมิตรพี่น้อง ใส่หน่อไม้เยอะๆ ใส่หน่อไม้เยอะๆนะคะ ดูนะคะ หน่อไม้ ใบแมงลักเยอะๆหอมๆ แล้วก็เห็ดนะคะ เห็ดรวมมิตรนะคะเพื่อนๆ แซ่บหลายแซ่บหลายนะคะ แซ่บหลายนะคะ บอกไว้ก่อน อันนี้นึ่งเหนียวนะคะ ทานคนเดียวนะคะเพื่อนๆ วันนี้วันหยุดนะคะ อย่าลืมแวะนะคะ แวะได้นะคะ อยู่บ้านคนเดียวนะคะ แซ่บหลาย แอนแอนแอนหม้อนี้เตี๋ยวแต่เมื่อวานนะคะ เตี๋ยวนะคะ ทักทายวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกดไลค์แล้วก็เลี้ยวให้มาดามWanนะคะ มะลิจันทร์คนโก้นะคะ โก้ตลอดเวลานะคะ เข้าครัวก็แซ่บหลายนะคะ นึ่งเหนียวนะคะอยู่พี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย กินข้าวเหนียวสึกก็แซ่บแซ่บพี่น้องเบิ้ง โอ้ยมันฮ้อนแต่ละบาด <laughs> มันฮ้อนแต่พี่น้อง <laughs> อย่าลืมนะคะ กดเลี้ยวให้มาดามWanด้วยนะคะ เพื่อนๆแซ่บหลายนะคะ โอเคนะคะ เหนียวนะคะ บ๊ายบาย